ถ้าคุณเห็นอะไรร่วงลงมาจากฟ้า คุณคิดว่ามันคืออะไร คำตอบง่ายๆ ก็ลองไปสำรวจดูใช่ไหมล่ะ <laughs> งั้นก็ไปลองดูกัน มีเหตุการณ์วัตถุแปลกประหลาดร่วงลงมาจากฟากฟ้า และคุณเป็นเจ้าหน้าที่หนึ่งนายที่อยู่ใกล้สถานที่เกิดเหตุ จึงได้รับมอบหมายภารกิจให้ไปสำรวจสถานที่นั้น ตัวคุณจะมีอุปกรณ์วิทยุสื่อสาร และเรดาร์ตรวจจับ และหลังจากนั้นไม่นาน จะมีเฮลิคอปเตอร์มาช่วยคุณหาอีกแรง
This is Omega. We see you. We are monitoring.
เอาล่ะ ทีนี้ก็เริ่มภารกิจตามหาได้ ตัวคุณจะมีสัญญาณเรดาร์อยู่ด้านขวา ให้คุณเดินตามทิศทางของสัญญาณเรดาร์ ทิศทางนั้นจะเริ่มพาคุณเข้าลึกไปในป่า และเมื่อคุณตามหอไปเรื่อยๆ คุณจะได้รับการแจ้งเตือนจากเฮลิคอปเตอร์ ว่าพบเจอแสงสีฟ้าที่มีคลื่นแรงสูง แต่ทว่าก็มีเหตุการณ์แปลกประหลาดเกิดขึ้น
Wait.
Omega, fly away. Michael Anderson, follow protocol.
แสงสีฟ้าได้พุ่งผ่าน และทำให้เฮลิคอปเตอร์นั้นเสียหายและร่วงลงมา
Fuck. Fuck. What the hell is going on?
และยังไม่จบแค่นั้น เหมือนอุปกรณ์สื่อสารจะไม่สามารถใช้งานได้
Can anyone hear me? Over. Can anyone answer?
แต่เหมือนว่าคุณยังโชคดี ที่คุณนั้นได้พก night vision ติดตัวมาด้วย แต่ทว่าตอนนี้คุณเหลือตัวคนเดียว ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คุณก็ต้องรู้ให้ได้ว่ามันคืออะไร คุณโดนคลื่นสัญญาณแทรกแซง และรอบตัวคุณนั้นเหมือนมีบางอย่างวิ่งผ่านอยู่ตลอดเวลา แล้วทันใดนั้นเอง คุณก็ได้พบกับศพของเจ้ากวาง ที่เต็มไปด้วยบางสิ่ง ที่คุณไม่รู้จัก คุณได้ยินเสียงคลื่นนั่นไหม บางทีคุณอาจจะใกล้ถึงแล้วก็ได้ ยิ่งคุณเดินเข้าใกล้เรดาร์เท่าไหร่ เสียงคลื่นกระแทกยิ่งดังมากขึ้น นั่นแสดงว่าคุณใกล้จะถึงมันแล้ว คุณคงแทบจะไม่อยากเชื่อสายตาใช่ไหมล่ะ สิ่งที่อยู่ตรงหน้าคุณ มันคือ UFO ขนาดมหึมา ถ้างั้นก็แสดงว่า มันต้องมีสิ่งที่มากับยาน ดูเหมือนคุณจะได้คำตอบแล้วนะ ว่าสิ่งที่ร่วงลงมาจากฟากฟ้า มันคืออะไร แต่ถ้านี่คือคุณในตอนนี้ คุณอาจจะไม่ค่อยดีใจเท่าไหร่ ที่รู้ว่ามันคืออะไร เพราะคุณได้รู้แล้วว่า พวกมันอยู่ที่นี่ กับเกม They Are Here Alien Abduction Horror เกมสยองขวัญที่มีเรื่องราวคือเอเลี่ยนลักพาตัว คุณพร้อมจะเผชิญมันแล้วยัง วิ่งหนีให้ทัน เอาตัวรอดให้ได้ แล้วไขปริศนาหาคำตอบกับเอเลี่ยนและการลักพาตัว แล้วมาดูกันว่า คุณจะรอดได้ไหม